เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่ เดินเข้ามาก็ไฟติดเลยนะครับ อันนี้เป็นไฟ ระบบเซ็นเซอร์นะครับนี่ ไอ้ตรงนี้คือเซ็นเซอร์นะครับ ถ้าเผื่อว่าเราปรับมาตรง auto ตรงนี้นะครับ เวลาเราเดินผ่านหรือว่าเราเดินเข้าห้องน้ำเนี่ย มันจะติดขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นแถบแม่เหล็กนะครับ ตรงนี้เป็นแม่เหล็ก ก็มาติดตรงนี้ จะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะ แนวนอนแบบนี้ก็ได้ เป็นไฟเซ็นเซอร์นะครับ ทีแรกอ่ะว่าจะจ้างช่างมาติดอ่ะ แต่เห็นว่าจุดละสามร้อยบาท ซื้ออันนี้ได้สองตัวเลย <laughs> ก็เลยซื้อนี่ดีกว่านะครับ แล้วก็เวลาถ้าเผื่อว่าไม่มีคนอยู่เนี่ย ก็สิบห้าวินาทีมันก็จะดับ ตัวนี้นะครับ ชาร์จไฟเนี่ยใช้เวลาชาร์จสามชั่วโมง สามชั่วโมง แล้วก็ถ้าเผื่อว่าเป็นห้องน้ำที่บ้านเนี่ย แบบคนคนไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยออกเนี่ย ก็จะอยู่ได้ สามถึงสี่ เดือน ถ้าเผื่อว่าไปติดที่ห้องน้ำสาธารณะอย่างเงี้ย มีคนเข้าออกแบบทั้งวันบ่อยมากเนี่ย ก็อาจจะอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเผื่อเราปรับมาตรง on ตรงนี้นะ อันนี้คือเปิดอยู่ตลอดเวลานะครับ มันจะอยู่ได้ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง แล้วก็เวลาจะชาร์จก็ชาร์จตรงนี้ครับ เป็น Type C อ่าชาร์จสามชั่วโมงนะครับ แล้วก็ปุ่มปิดก็อยู่ตรงนี้ ก็อยู่ตรงกลาง off แล้วก็เปิดเป็น auto ไป แล้วก็ไฟนะครับ ก็จะมีสามระดับ นี่กดปุ่มนี้นะครับ มีปุ่มให้กดอยู่ กดไงเนี่ย ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ อันนี้อ่อนลงมาหน่อย อ่า อันนี้สว่างมานิดนึง อ่า นี่สว่างที่สุดนะครับ เขาจะให้ตรงนี้มา สองอันนะครับ ตรงแถบแม่เหล็กเนี่ย แล้วก็ติด อาจจะติดในห้องน้ำอันนึง แล้วก็แนะนำว่าให้ไปติดตรงทางเดินลงบันไดนะครับ ต่อไปถ้าคนเดินลงบันไดเนี่ย เซ็นเซอร์จับได้ ไฟมันก็จะติดเอง แล้วก็ผ่านไป สิบห้า วิ มันก็จะดับเองนะครับ ก็เรียกว่าเป็นไฟเซ็นเซอร์อัจฉริยะนะ ก็ไม่ต้องเสียตังค์จ้างช่างมาติดนะครับ จุดละสามร้อยบาท ก็สั่งซื้อได้ที่ตะกร้าได้เลยนะครับ